เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ของฟรีในโลกออนไลน์ ตัวคุณเองคือสินค้านะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YooAcademy สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆ ให้แม่งโคตรยาก เพราะความสำเร็จมันไม่ง่ายครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในหัวข้อ เมื่อโลกออนไลน์ให้คุณใช้ของฟรี ตัวคุณเองคือสินค้าใช่ไหม เดี๋ยวเรามาคุยกันในประเด็นนี้กันนะครับ ผมจะต้องบอกว่านะฮะ วันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนกัน 24 ชั่วโมง หรือไม่ก็อยู่กับโลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์กันเนี่ย เกือบตลอดเวลา ดังนั้นแล้วเราใช้เครื่องมือหรือแพลตฟอร์มต่างๆที่อยู่ในโลกออนไลน์ หรือโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยกันมากมาย คุณรู้ตัวไหมฮะว่าสิ่งที่คุณใช้ส่วนใหญ่เนี่ย คุณใช้ของฟรีเกือบทั้งหมดเลย ของฟรีนะ คุณไม่ต้องเสียเงิน อะไรที่คุณใช้ฟรี ผู้ให้บริการเขาจะมองคุณเป็น user ครับ เขาจะไม่ได้มองคุณเป็น customer user ก็คือผู้ใช้นะ เขาอยากจะให้คุณเนี่ยใช้จนกระทั่งติดใจแล้วเลิกใช้ไม่ได้ คุณงงไหมโอ้โห ผลิตมาแทบตาย แต่ให้คุณใช้ฟรีๆไปทำไม วันนี้นะครับ ผมจะมาตีแผ่ให้คุณเห็นนะครับ ว่าทำไมคุณถึงได้ใช้ของฟรี แล้วของฟรีคนที่เป็นผู้สร้าง เขาจะได้อะไร ผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนนอนเลยอะเราอยู่กับโลกอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะ แล้ววันนี้มันยิ่งอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้น เพราะการถือกำเนิดขึ้นของสมาร์ทโฟน มันทำให้เทคโนโลยีเนี่ยอยู่ในมือของเรา ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณอยู่กับเทคโนโลยีตลอดเวลาหรือเปล่า ให้คุณนะครับคิดถึงตัวเองตั้งแต่ตื่นขึ้นมาคุณหยิบอะไรเป็นอย่างแรกครับ แน่นอนนะ เกือบทุกคนผมว่าต้องคิดอยู่ในใจว่าสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละ หยิบแม่งมาก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปหยิบภรรยาสิ <laughs> ถูกไหมสมาร์ทโฟนตอนนี้ใช้หลักๆคือ 2 ค่ายครับ คือค่าย Android กับ iOS เมื่อคุณใช้โทรศัพท์ค่าย Android คุณกำลังมอบพฤติกรรมของคุณให้กับ Google นะครับ ถ้าคุณใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ iOS คุณกำลังมอบพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ให้กับ Apple นะครับ Google กับ Apple สามารถเข้าถึงความเป็นตัวตนของคุณได้ผ่านการใช้โทรศัพท์ครับ เพราะอะไรฮะ เพราะคุณซื้อโทรศัพท์มาแล้วคุณใช้ระบบของเขาฟรีๆ เขาจึงขอการเข้าถึงการใช้งานของคุณในโทรศัพท์ครับ หลังจากที่คุณตื่นขึ้นมาหยิบโทรศัพท์มาแล้วอาบน้ำแต่งตัวออกจากบ้าน คุณจะเดินทางไปหาลูกค้า คุณจะใช้ แมปค่ายไหนครับ ส่วนใหญ่นะครับ คนไทยใช้ Google Map การที่คุณใช้ Google Map คุณกำลังมอบแผนที่การเดินทางของคุณให้กับ Google ครับ Google เขาจะรู้เลยนะฮะว่าบ้านคุณอยู่ไหน ที่ทำงานคุณอยู่ไหน คุณชอบไปช้อปปิ้งที่ไหน คุณมีกิ๊กที่ไหน <laughs> นะฮะ Google จะรู้นะครับ ภรรยาคุณยังรู้ช้ากว่า Google ซะอีกเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้มอบสิทธิ์การเดินทางให้กับ Google บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ค่าย Google แผนที่ Facebook แผนที่อะไรก็แล้วแต่ คุณก็กำลังมอบสิทธิ์ให้กับเจ้าของค่ายนั้นอยู่ หลังจากที่คุณไปหาลูกค้าแล้วคุณกลับเข้ามาที่ออฟฟิศครับ คุณทำอะไรบ้าง คุณก็เปิดเมลก่อน โดยส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้คนไทยใช้ Gmail กันนะครับซะเยอะนะครับ แสดงว่าคุณกำลังมอบสิทธิ์การใช้งานเนี่ยนะครับ หรือข้อมูลทางด้านอีเมลเนี่ยครับ ให้กับอะไร Google แล้ว Google เขาเก็บข้อมูลคุณได้นะ ผ่านการพิมพ์งานผ่านการเขียนอีเมลต่างๆนะครับ ผ่านไฟล์เอกสารต่างๆที่คุณส่งไปนะ แล้วยังมี service ต่างๆนะครับ ที่คุณใช้งานในเอกสารของ Google อีกจำนวนมาก อันนี้คุณก็กำลังมอบสิทธิ์นั้นให้กับ Google หลังจากที่คุณนะครับเข้าเมลแล้วคุณก็เริ่มเข้ามาหาข้อมูลในโลกออนไลน์ละนะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาดูโซเชียลเข้ามาดู Facebook คุณก็กำลังมอบสิทธิ์พฤติกรรมของคุณให้กับ Facebook ครับ หรือคุณเข้าไปใช้ LINE นะครับ คุณก็กำลังมอบพฤติกรรมอะไรบางอย่างให้กับ LINE นะ หรือไม่คุณเปิด Chrome คุณก็กำลังมอบสิทธิ์บางอย่างให้กับ Chrome เข้า Google Search คุณก็กำลังเสิร์ชหาของนะครับ ที่คุณสนใจ คุณกำลังมอบความสนใจของคุณให้กับ Google ครับ แล้วคุณก็ทำงานเสร็จกลับบ้าน หลังจากกลับบ้าน คุณก็เปิดนะครับ อะไรพักผ่อนหย่อนใจ วันนี้คุณดูทีวีไหมฮะ คุณไม่ได้ดูนะ คุณอยากจะดูอะไรที่คุณอยากดู ทีวีคุณดูน้อยลง แต่คุณไม่ได้ลดจำนวนการดูคอนเทนต์ ที่เป็นรูปแบบของวิดีโอนะฮะ คุณก็เปิด สื่อ ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับ ถ้าคุณเข้าไปท่องโลกใน Facebook Social Media นะครับ คุณก็มอบพฤติกรรมของคุณให้กับ Facebook แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าไปดู YouTube คุณก็มอบพฤติกรรมของคุณให้กับ Google ครับ ผมจะบอกว่าทั้งหมดที่คุณใช้งานตั้งแต่เช้าจดเย็นเนี่ยครับ ผู้ให้บริการไม่ได้เก็บเงินคุณเลยสักบาทหนึ่ง เพราะเขามองคุณเป็น user ผู้ใช้ แต่เขาได้อะไรจากคุณฮะ เขาได้พฤติกรรมของคนหนึ่งคนในโลกใบนี้ครับ แล้วเขาเอาพฤติกรรมต่างๆที่คุณใช้งานผ่านแพลตฟอร์มของเขาเนี่ย ไปเก็บไว้ในถังข้อมูล แล้วเขาก็เอาคุณเนี่ยนะครับไปแบ่งแยกพฤติกรรมต่างๆว่าคุณสนใจอะไรบ้าง วันดีคืนดีนะฮะ ผมอยู่ดี search คำว่าหางานสมัครงาน Google รู้เลยทันทีนะครับว่าผมกำลังจะเปลี่ยนงาน Google ก็จะมอบจ็อบต่างๆมาให้ผมนะครับ เพราะอะไรฮะ Google รู้แล้วนะครับว่าคุณกำลังหางานอยู่นะฮะ Google ก็ส่งงานมาให้ เห็นไหม บางทีเนี่ยนะครับ เครื่องมือพวกนี้เนี่ยมันทำให้ความเข้าใจของเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้าใจตัวเราดีกว่าที่ตัวเรารู้จักตัวเองซะอีก เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่ทุกวันนี้เวลาที่แพลตฟอร์มเหล่านี้ทำเงินเนี่ยครับ เขาจะกลับมาทำเงินเพื่อทำให้เกิดการตลาด นะครับ โดยอาศัยพฤติกรรมของผู้คน ที่เขาได้มาโดยให้ เราใช้บริการของเขาฟรีๆ ต่อไปนะครับให้คุณคิดอย่างนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ให้บริการให้คุณใช้ฟรี ให้คุณใช้ของฟรี ในแพลตฟอร์มนั้นๆ แล้วเรียกคุณว่า User ให้คุณเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าคุณเองนั่นแหละ คือสินค้า 1 สินค้าของเขา เป็น 1 ข้อมูลที่เขาจะเอาคุณมาเป็นสินค้าเพื่อขายต่อไปให้กับ คนที่อยากจะได้พฤติกรรมของคุณ ผมทำโฆษณามาในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ ผมมั่นใจครับว่าทุกวันนี้ AI ของ แพลตฟอร์มต่างๆ มันฉลาดมากๆ มันเข้าใจพฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งดีมาก ดีมากจนผมสามารถตั้งโฆษณาเนี่ยนะครับ ไปหลอกหลอนคนคนนั้นได้ เย้ายวนคนคนนั้นได้ที่นะครับ มี potential หรือมีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าของผม ผ่านเทคนิคที่เรียกว่า remarketing หรือการตอกย้ำโฆษณา ให้กับคนที่มีแนวโน้มว่าจะซื้อ จนกว่าจะขายได้ครับ เป็นไงครับ โลกใบนี้อยู่ยากขึ้นเยอะนะ น่ากลัวขึ้นเยอะ แต่มันก็เป็นไปแล้วครับ แล้วนับวันนับวันมันจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆครับ สิ่งที่เราต้องปรับตัวคือเมื่อเราเป็นสินค้าของเขา นั้นคนทั่วโลกก็เป็นสินค้านะ ถ้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้นะครับ อย่าง Google เนี่ยมีคนใช้ทั่วโลกมา 2,000 ล้านคนนะครับ 2,000 ล้านคนเนี่ยนะครับ เราได้พฤติกรรมของ 2,000 ล้านคนขึ้นมา ใน 2,000 ล้านคนเนี่ย มันน่าจะมีสักส่วนหนึ่งนะครับ ที่สนใจสินค้าและบริการของเรา ถ้าเราใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการทำการตลาดในโลกออนไลน์ได้ สิ่งที่เราจะ convert หรือเปลี่ยนแปลงให้เป็นนะครับ ผลกำไรหรือยอดขาย หรือรายได้ของเรา มันก็จะมีมากขึ้นครับ และนี่แหละครับ คือโลกใบใหม่ที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ของฟรี ตัวคุณเองคือสินค้า โอเคครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ ก็วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ